สวัสดีครับกลับมาพบกับขวัญทราเวลแมนอีกเช่นเคยนะครับกับสโลแกนที่ไม่เคยจางหายคอนเทนต์ไม่ค่อยมีแต่คลิปดีๆเรามีให้กันตลอดนะครับก็คือคลิปนี้ผมมีความตั้งใจว่าจะไปเที่ยวที่ภูหินนะครับอำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลกเนี่ย ก็คือถือว่าเป็นการทดสอบรถทำอะไรไปในตัวเลยนะครับก็คือเก็บข้อมูลไปเรื่อยนะครับ เออ แต่สงสัยจะงานเข้าครับดูแล้วคลิปนี้คงไม่ได้ไปอีกตามเคย อันนี้จริงนะครับมันก็ขี่ได้เนาะเพราะว่าปกติผมขี่ไม่เร็วหรอกแต่ว่ารอบเนี้ยรีบนะครับขี่ประมาณสักร้อยร้อยยี่นะครับ ก็คือรถมันมีอาการเนาะ
ท่านผู้ชมคิดว่าสีของหัวเทียนมันเป็นยังไงก็คอมเมนต์บอกขวัญทราเวลแมนได้นะครับ
นี่แหละครับขี่รถเก่านะครับขี่ไปซ่อมไปเนี่ยนะครับมันก็สนุกดีตอนนี้ก็คือเจ้า NSR หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ อาร์ ของผมเนี่ยก็คือ ผมก็คือเราขี่มาไกลแล้วเนาะก็ทดสอบว่ามันเป็นยังไงเนาะอาการมันเป็นยังไงครับผมก็เลยจอดแล้วก็คือถอดถังน้ำมันออกดูหัวเทียนสีหัวเทียนนี่มันก็เป็นสีอิฐดีนะครับแต่ที่ผมคาใจก็คือตัวเขี้ยวหัวเทียนเนี่ยทำไมมันเป็นสีขาวเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะ บางไปหรือเปล่านะครับน้ำมันบางเดี๋ยวก็อาจจะต้องปรับออโตลูปเพิ่มเพราะว่าตอนแรกอะครับ มันยังเป็น ผมจะบอกยังไงดีอะก็คือหัวเทียนมันฉ่ำเนาะตอนขี่ในเมืองขี่ไม่เร็วนะครับแล้วก็คือกลับมาจากที่ผมไป ที่อุตรดิตถ์อะครับมันก็ สียังช่ำๆอยู่แต่มารอบเนี้ยครับมันแห้งอะคือน้ำมันมันบางไปเปล่าไม่แน่ใจนะครับ คือตรงขั้วเนี่ยมันมีขาวๆด้วยแหละแต่คือสีเป็นสีกาแฟสีอิฐแล้วนะครับผมก็ขี่มาไม่เร็วอะครับก็ขี่มาสัก ร้อยร้อยยี่แต่ปกติตัวผมเองอะเป็นคนขี่ไม่เร็วเนาะผมก็ขี่อยู่ในเกณฑ์สักหกสิบแปดสิบอะไรเงี้ยครับ เฮ้ยวันนี้ตั้งใจว่าจะไปภูหินร่องกล้านะครับที่อำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลกกะจะไปกับคนที่เขาขี่ two T ด้วยกันนะครับ เออสงสัยคลิปนี้เป็นหมันครับไม่ได้ไปอีกแล้ว น่าเสียดายจริงๆครับ ผมก็กะว่าจะเอาเจ้า NSR เนี่ยนะครับบุกเบิกเลยครับไปนครไทยเลยเพราะว่าส่วนใหญ่เวลาผมไปไหนถ้าแบบไกลมากๆนะครับผมก็จะเอา ซี บี อาร์ ไป ผมก็กะว่าวันนี้จะลองของนะครับจะเอา NSR ไปเหมือนกันแหละจะดูว่ามันไปได้ไหมอัตราการสิ้นเปลืองเป็นยังไงนะครับโดยรวมก็คือเราเก็บข้อมูลไปเรื่อยๆเนาะเพราะว่ามันเป็นรถเก่าอะครับ เฮ้ยแย่เลยครับ
ผมก็ได้ทำการถอดหัวเทียนออกมาดูแล้วนะครับ โอ้โหสีแบบมันเป็นสีอิฐอะแต่ผมว่ามัน สีสวยกว่าตอนแรกนะครับ ก็คือผมก็ใช้วิธี เติมออโตลูปไปสองฝาใหญ่เนาะผมก็คิดว่าส่วนผสมอะมันคืออากาศกับน้ำมันนะมันน่าจะดีแล้วนะครับแต่ว่าผมว่ามันออโตลูปมันน้อยไปหน่อย เนี่ยครับ แต่พอผมเติมออโตลูปไปสองฝานะครับ คือผสมแล้วว่ามัน ok เนี่ยสีแบบดีขึ้นเลยครับเนี่ย ก็แสดงว่าการเผาไหม้นี่มันน่าจะ ok นะครับ ถ้าเปรียบเทียบกันนะผมว่า อันแรกเนี่ยคือแบบตอนแรกเนี่ยมัน มันขาวไปทั้งหัวเลยนะครับแต่อันเนี้ยมัน ก็คือเขี้ยวกับตัวแกนนะครับมันขาวผมว่าเครื่องมันอะเผาไหม้สมบูรณ์ดีกว่าอีกนะ อันเนี้ยผมว่าส่วนผสมน่าจะลงตัวแล้วครับมันน่าจะไม่บางแล้วล่ะ แต่ผมคิดว่าผมน่าจะต้องไปตั้งที่ปั๊มออโตลูปให้มันกินมากกว่านี้หน่อยนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมตั้งไว้ mark โรงงานนั่นเอง ผมว่าวิ่งทางไกลนะครับมันอาจจะไม่พอเนาะ เนี่ยครับ พอลองผสมถังแล้วมันก็เป็นผลที่น่าพอใจครับ ส่วนเรื่องการกินน้ำมันนี่ต้องหาวิธีอีกทีนึงครับ โดยรวมถือว่า ok ครับสีสวยนะ
ผมก็อยากให้ทุกท่านนะครับช่วยเป็นกำลังใจให้ผมกดติดตามช่องขวัญทราเวลแมนรับชมทุกคลิปของผมด้วยนะครับ